เราทำบุญเนี่ย ส่วนมากก็คือ นะไม่ได้ทำตามที่พระพุทธเจ้าบอก เวลาจัดงานเนี่ยก็เอาสัตว์มาฆ่ามาทำลาย เอาเหล้าเอาสุราความสนุกสนานเน้นพวกนี้นะ แม้แต่งานบวชก็เหมือนกันก็เลยเป็นการทำลายบุญทำลายกุศล พระเจ้าบอก นะการเอาสัตว์มาฆ่าเท่ากับเอาทุกข์มาให้เขาใช่ไหม บุคคลให้ปฏิปทานเป็นทุกข์แล้วหวังประโยชน์สุขเพื่อสุคติโลกสวรรค์มันจะได้อย่างได้อย่างไรพระเจ้าว่าไม่ได้นะ เราฆ่าสัตว์เพื่อทำบุญนี่พระเจ้าว่าเราเริ่มสร้างทุกข์ให้แก่สัตว์หวังจะได้สุคติโลกสวรรค์แท้จริงเป็นปฏิปทาข้อปฏิบัติไปสู่นรก ฆ่าสัตว์ทำบุญทำลายชีวิตใช่ไหมดื่มสุราสนุกสนาน เป็นการทำอกุศลทั้งหมดนะ เปรียบประดุจเหมือนกันทำนานี่แหละทำบุญเหมือนทำนา บุคคลที่มีความฉลาดในการทำนาเนี่ย ต้องเลือกเม็ดข้าวที่ดีไม่ไม่ไม่เอาเม็ดข้าวลีบไปหว่านใช่ไหม เอาเม็ดข้าวลีบไปหว่านนี่มันจะงอกไหม แม้นาดีขนาดไหนก็ไม่งอกใช่ไหม ของลีบที่อยู่ในบุญกุศลเนี่ยก็คือการฆ่าสัตว์ที่เป็นของลีบพระเจ้าเป็นของลีบ การดื่มสุราในขณะทำบุญชื่อว่าเป็นของลีบ การจัดงานเพื่อสนุกสนานทำเป็นข้าศึกต่อกุศลชื่อว่าเป็นของลีบ ถ้าจัดงานเช่นนี้เหมือนกับเอาของลีบไปทำบุญนะเหมือนเอาของลีบไปหว่าน ใช่ไหม นะมันเลยไม่งอกไง เพราะนั้น มันเลยกระแสของญาติที่เขาไม่ได้รับบุญมันเยอะนะเขาไม่ได้รับบุญ แม้จะทำบุญใหญ่บุญบุญใหญ่เงินใช้เงินเป็นแสน แต่ว่าก็เหมือนกับ เราเอาข้าวปริมาณมากแต่เป็นข้าวลีบทั้งสิ้นเลย เอาไปหว่านลงนามันก็ไม่งอกใช่ไหม คุณว่าคุณจะจัดเงินใช้งานบุญมีเงินเป็นแสนแสนลงทุน ใช่ไหม มีการเอาวัวมาฆ่างานเข้ากับหมูสามตัวสี่ตัว นะไม่ได้นับเป็ดนับไก่นะ เอาปลามาขังเพื่อเผาย่างเสียบย่างมันทั้งเป็นเป็นปลาเผา ต้ม นี่คือการทำลายชีวิตทั้งนั้นเลย นะเป็นปฏิปทาที่สร้างให้เกิดความทุกข์ แล้วจะไปหวังประโยชน์สุขในสวรรค์พระพุทธเจ้าเป็นไปไม่ได้นั่นคือ เป็นปฏิปทาข้อปฏิบัติไปให้สู่ หนทางแห่งทุกขติต่างหาก เพราะนั้นพวกเราทำบุญเนี่ย นะ ทุกครั้งเลยส่วนมากมันเลยไปเจอแต่บาปมันเลยไม่ได้เจอบุญแท้ๆ ใช่ไหมเพราะนั้นประโยชน์ที่จะได้แก่ผู้ตายมันจึงไม่มี พวกเปรตเนี่ยจะต้องทำบุญด้วยการให้ทาน เขาจึงจะรับบุญได้ แล้วแผ่บุญศีลให้ก็ไม่ได้ แผ่บุญสมาธิมันก็เป็นเพียงแค่เมตตา เหมือนโยมบนหิวนี่ อาตมาแผ่เมตตาให้โยมโยมจะหายหิวไหม ไม่หายเนาะ ต้องเอาข้าวให้กินใช่ไหม เอาข้าวให้กินภพภูมิเหล่านั้นก็เหมือนกัน นะในตำราก็มี พระพุทธเจ้าก็มีฌาน นะพระอริยะต่างๆเพิ่นก็มีฌาน เหมือนพระสารีบุตร นะเดินจงกรมอยู่ยามค่ำคืนมีเปรตมาหา เพิ่นเป็นพระอรหันต์นะพระสารีบุตรนี่เป็นพระอรหันต์ มีเปรตมาหา เปรตตัวนี้นี่ เพิ่นก็วนหาวนหาญาติพี่น้องเพื่อจะทำบุญให้ส่วนมากคนเขาทำบุญเขาจะทำบุญให้ญาติใช่ไหม นะแต่ว่าถ้าเราทำแบบนี้ก็ทำให้ญาติเหมือนกันแต่ว่าทำบาปส่วนมากมันเลยไม่ได้ไม่ได้บุญไงเข้าใจไหมที่เราเราทำตามประเพณี มันเลยกลายเป็นทำบาปไปให้เขา ถ้าเขาอนุโมทนาก็อนุโมทนาเอาบาป มันก็รับไม่ได้ก็คือเป็นสิ่งที่รับไม่ได้ นะ ทีนี้ ก็มองหาว่าใครเนาะที่พอเป็นญาติเพราะญาติในรุ่นของเขาก็ตายไปหมดแล้ว ก็เลยเห็นว่าโอ้สาพระสารีบุตรที่เป็นพระเถระ อัครสาวกเบื้องขวา เป็นผู้เลิศในทางปัญญา ที่เป็นลูกในเจ็ดชาติที่แล้วในเจ็ดชาติที่แล้วเกิดในตระกูลเดียวกันเขาเป็นลูกของเรา เราจะให้ลูกคนนี้แหละ อุทิศบุญให้ก็เลยมาหาพระสารีบุตรที่ทางจงกรม ตัวดำ นะหนอนเจาะชอนชัยตัวเน่าเหม็นกลิ่น เป็นเปรตตัวเน่านะวันนั้นหนอนชอนชัยเต็มตัว เลยว่าสารีบุตรเลยก็เลยถามว่าท่านเป็นใครบอกข้าพเจ้าคือเปรตเป็นแม่เป็นมารดาของท่านในเจ็ดชาติที่ชาติก่อนเมื่อเจ็ดชาติที่แล้ว เป็นเปรตมาหลายชาติแล้วแต่พวกเธอเนี่ยเวียนว่ายไปเจ็ดชาติแล้วแต่เรายังเป็นเปรตอยู่ เข้าใจไหมเปรตมันยืนแต่คนอื่นเกิดตั้งเกิดคราวแล้วพวกนี้ยังเป็นเปรตอยู่ นะ มาหานี่ต้องการให้อยากให้อนุเคราะห์ ช่วยทำบุญอุทิศให้แม่หน่อยแม่หิวมาก พระสารีบุตรจริงๆเพิ่นเป็นพระอรหันต์เนี่ยทำไมเพิ่นแผ่ไม่ไม่แผ่เมตตาให้ ใช่ไหม ทำไมเพิ่นไม่อธิษฐานบุญศีลให้แสดงบุญศีลบุญบุญเมตตาเนี่ย เขาไม่สามารถรับได้ เข้าใจไหม อ่าเหมือนกับพอออกบนหิวเขานะอาตมารักษาศีลอยู่อิ่มมันข่อยอิ่มนั่นอาตมาเด้อผมก็บอกว่าอิ่มเด้อแม่นบอกเพราะนั้นเปรตอยู่ในภูมิที่ต้องรับบุญกุศลด้วยบุญทาน อ่า ตื่นเช้ามาพระสารีบุตรก็เลยว่า เดินไปบิณฑบาต ไปบิณฑบาต อ่าพอบิณฑบาตเสร็จเรียบร้อยก็เมื่อก่อนมันไม่ได้มานั่งฉันแบบนี้ นะบิณฑบาตใครได้ของใครของมันก็ไปนั่งฉันของใครของมันเลย นะบางกลุ่มก็ไปนั่งฉันที่ศาลาบางคนก็นั่งตามร่มไม้ชายคาฉันเลย นะ แต่วันนั้นเมื่อได้ของบิณฑบาตเรียบร้อยเนี่ย ก็เดินหาเพื่อน เดินหาเพื่อน เลยไปเห็นพระอนุรุทธะ พระอนุรุทธะพระท่านอนุรุทธะ ช่วยอนุเคราะห์ผมหน่อยเมื่อคืนนี้เปรตมาหาผม ผมไปบิณฑบาตมาได้ได้มาแล้วเนี่ยผมจะขอจะทำบุญ ช่วยเปิดบาตรหน่อย พระอนุรุทธะก็เลยพระสารีบุตรก็เลย ได้เอาข้าวหนึ่งปั้น หนึ่งคำไม่ได้หนึ่งปั้นหนึ่งคำคำเดียว มีมีกับติดด้วย ใส่บาตร ให้พระอนุรุทธะ ใส่ให้แล้วก็ ระลึกว่าบุญนี้ถึงเปรตที่มาหาเมื่อคืนที่เป็นแม่ แค่นั้นแหละ บุญที่ถูกต้องไม่ได้ฆ่าสัตว์ไม่ได้ตัดชีวิตเป็นบุญบริสุทธิ์ ผู้ที่ พระสารีบุตรเองก็เป็นผู้บริสุทธิ์ ใช่ไหมพวกเราทำบุญเนี่ยส่วนมากเราจะไม่บริสุทธิ์ฆ่าสัตว์ฆ่าเป็ดฆ่าไก่คนคนทำบุญเองก็เมาเหล้าหัวปักมามันเลยไม่บริสุทธิ์ทั้งบุคคลผู้ให้ และวัตถุให้ วัตถุก็ฆ่า ใช่ไหมมีแต่เหล้ามีแต่ยา ผู้ ผู้กระทำเองก็เป็นผู้ไม่บริสุทธิ์ใช่ไหม นะไม่มีศีลมันจึงไม่เป็นการละบาปและบำเพ็ญบุญไงทำบาปแล้วเพื่อจะหวังบุญมันก็เลยไม่เป็นบุญ นะกรณีนี้ข้าวปั้นเดียวเอง คำเดียวด้วยใช่ไหม แล้วอุทิศบุญบุญไป อุทิศบุญนี่ ไม่ได้ต้องมีรอให้พระยะถาวารีวหาแล้วจึงอุทิศบุญไม่ใช่นะเพิ่นใส่ปุ๊บแล้วเพิ่นระลึกไปเลย มโนเสถามโนมยามโนปุพังขมาธรรมาทำสำหลายสำเร็จด้วยใจใจเป็นใหญ่ใจเป็นหัวหน้าเอาวัตถุทานนี้ปุ๊บใจระลึกไป โดยไม่ได้อาศัยน้ำ นะไม่ได้ใส่น้ำใส่ไปปุ๊บปรากฏเป็นอาหารที่ไปให้เลย ตกกลางคืนมาเป็นนางฟ้ามาเลยแสงสว่างมารุ่งเรืองเลย มีแสงสว่างเหมือนหลอดนีออนสว่างทั้ง ภายในแสงสว่างน่าจะเป็นรูปทรงของผู้หญิงใส่ชฎาเหาะลอยมาทางท้องฟ้าอยู่ที่ท้ายทางจงกรมแสงสว่างจนทั่วหมดเลย บอกท่านเป็นใครบอกข้าพเจ้าคือมารดาของท่านที่มาหาเมื่อคืนเมื่อวาน ตอนนี้ผมแห่งพ้นความทุกข์แล้วที่ลูกทำบุญให้ แม้บุญเล็กน้อยแต่ว่ามันยิ่งใหญ่เหลือเกิน ที่ลูกทำให้เพราะฉะนั้น การทำบุญไม่ได้จำกัดว่าคุณต้องตั้งเงินเป็นแสนแล้วมาทำบุญ การทำนาไม่ได้จำกัดว่าคุณต้องมีข้าวปริมาณมากถ้าปริมาณมากแต่เป็นข้าวลีบมันก็ไม่มีประโยชน์ คุณทำเล็กน้อยเพียงแค่ข้าวเม็ดหนึ่งสองเม็ดหรือกำหนึ่ง เป็นข้าวเม็ดดีคัดไว้ดีแล้วไปหว่านในนาดี มันย่อมงอกเมื่องอกต้นหนึ่งมันต้องหลายรวงมันออกปริมาณมาก นี่ผลบุญมันจะเป็นอย่างนั้น เข้าใจนะเพราะนั้นเรามาทำอย่างนี้ประเคนปุ๊บให้นึกว่าบุญนี้ให้เปรตบริเวณนี้ ประเคนปุ๊บเนี่ยอาจารย์รับปุ๊บเนี่ยพอเราปล่อยมือปุ๊บเราพนมมือขึ้น ทำจิตให้นิ่งบอกว่าบุญนี้ให้แก่เปรตที่นี่ ประเคนมาอีกอาจารย์รับปุ๊บ พอพออาจารย์รับปุ๊บเราก็ปล่อยมือแล้วแผ่ว่าบุญนี้ให้เปรตที่นี่